โสมแดงแรงฤทธิ์ช่วยพิชิตความยากจน ทุกคนหลายคนให้
ที่มันใช่สมแดงในใบมันว่าอุดมสมบูรณ์นะ
ใบอย่างเงี้ยใบน้อยก่อนที่จะใจนะ
เนี่ยมัน
ใจปีแรกก็ถึงหูผลทันทีเลยแหละครับมาลองนะ
เจ้า
ก็รู้สึกว่าดูมันพิษหูพิษตาขึ้นมาเลยอะเอาก่อนครับพ่นแล้วนะใบมันอวบขึ้นมา แล้วก็มาลองลำไย พ่นลำไยแล้วตกเป็นเม็ดขึ้นมาแล้วลูกเม็ดมันก็สวยอย่างเงี้ย แล้วก็เอาส่งเข้าประกวดของจังหวัดอะ ได้ที่สองก็ชมเชยอยู่ปีแรกได้สองรางวัล
ได้สองวัน
มาปีนี้เพียบเลยครับเต็มที่เลย <laughs> ได้ที่หนึ่งชมเชยที่สามยังมีได้หมดอะเนี่ยเนี่ยนะครับแปดเก้ารางวัลก็ปีนี้ <laughs> ดูเลยก็ได้เลยมันจะเป็นพวงอี้นะเป็นประกวดอะไรนี่อย่างอี้เลยนะ
ข้างๆเนี่ยเขาจะเก็บหมดแล้วนะคะ แต่เขาจะเหลือพวงเนี่ยไว้นะคะ เพื่อตีวันผูกกระเป๋อเปิ้นจะเข้ามา
เรากับหมูไม่โจ้นะครับอะไรไม่โจ้นะมันจะมาดูไง
แต่อันเนี้ยเขาจะเก็บไว้พวงหนึ่งคือเป็น
เป็น
หลักฐาน
หลักฐานไว้จะมีหำสองพวงนี่ไปถ่ายหำกำเนาะ
อืม
เนี่ยลูกมันจากอี้เลย ตอนนี้ก็จะจะท่านี้แฮกแล้วจะเอาพริก พริกลงหน่อยเดี๋ยววันสาดไว้ก่อนเลยแตงกิ่งที่หลัง
จะ อื
ครับที่ใบมันดูสมบูรณ์มันแตงออกมาแล้วก็เขาค่อยไล่เอาอันเขาไปฟันอีกก่อนเนี่ยเขาบอกว่า
ม
จึงได้ปีหน้ามันจะได้เงินอันนี้ปีหน้าได้แล้วนี่ นี่มันพลิกพลาดแล้วออกมาเนี่ยรู้สึกว่า ลำไยเข้ามาเดี๋ยวแฮกแล้วมันโทรม ใบมันเขียวมันนี่เหมือนเก่าโอ้ถ้าตอนที่มันป้ากันโสมแดงนี่โอ้ถึงใจอ่อนใจจางวะนะ ลำไยเข้าสวนก็ถึงหมม่วนเหรออันนี้มันได้แหลก
นะ
แถวที่เก่าปีแล้วนี่ออกหมดเลย เออแล้วอยู่อยู่ที่สวนกับการบำรุงเขาเนี่ย
อืม
พอดีมาเจอเจอไอ้เนี่ยพริกเนี่ย ส่งเร็วแตงจริงเร็วแล้วออกเหมือนเก่าเลยเนี่ยปีแรกก็ติดแถวนี่ติดหมดเลยปีนี้ก็ติดจังอย่างตอนที่จะมันเริ่มจ่อเนี่ยหรอต้องใจสมแดงกับไออะมิโนอะ แล้วมันจะแตงจ่อยาวเราจะเม็ดมัน ถ้ามันเม็ดขึ้นมาพอดีแล้วก็เม็ดถั่วกันแล้วจะเอาเนี่ยขวดเขียวพริกอะ พริกพ่นสลับกันก็ได้จริงๆนะ
สลับกัน
สลับกันก็ได้
อืม
พริกแล้วก็สมแดงพริกสมแดงนะ โอ้พระทุงกับมาหันตอนที่ผมเอาลงนะเป้าเป๊ะเป๊ะเป๊ะละโอ้ยอย่างเอี้ยเนี่ยลุ่มลำไอ้นี่ สมใจได้แต่ซึ่งตั้งใจไว้ปีแรกขอให้ปีกันเน้อเนาะ
ทีนี้ได้รางวัลที่ เจ้า
ก็เอาแช่มาฝากสมแดงเขาให้ได้เอาได้ได้แจได้
โอเคขอบคุณค่ะปอชาวค่ะ
ครับ